โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ในช่อง TNAKUB นะครับอยู่ในเกม ไลน์เรนเจอร์ นะครับผม ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวที่มีชื่อว่ามาซิลเนาะแห่งโคราโบสูตรลับตำรับ dungeon นะครับผมเออ เป็นตัวเอ่อไม่รู้จะ meta หรือเปล่าในอนาคตนะครับผมเออก็ต้องมารอดูกันนะเออ คือผมจะใช้เกียร์ฟรีนะครับผมมันเป็นเกียร์เซตเซตฟรีแหละโอเค เออเกียร์แรกนะผมเป็นเข็มฉีดยาลีโอนาร์ดนะครับผมก็ ช่วยในการเอ่อก็หลบทักษะนะอัตราการหลบทักษะนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้าน skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ลดความเสียหายนะครับผมเออส่วนไอ option นะผมแนะนำให้ทุกคนเอ่อเอาเป็นไอ ค่าใช้จ่ายการผลิตแร่แล้วกันเพราะว่า คือไม่ไม่จำไม่จำเป็นอะแต่ว่าผลิตแร่ก็ดีกว่านะเพราะว่าน้องนะมีแร่ที่ค่อนข้างที่จะน้อยมากนะผมนึกว่าตัวฟรีตัวแจกอะ มีแร่แค่ หนึ่งพันแปดสิบ เองนะเอออย่างน้อยโอเคผมใส่เกียร์แบบนี้นะก็จะได้เออในเรื่องของต้าน skill นะร้อยกว่าเลยนะเออร้อยสามสิบเจ็ดนะแล้วก็หลบทักษะนะเอ้ยหลบ skill นะผมห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผมแล้วก็ใช้ทักษะเอ่อใช้การใช้ทักษะใช้ skill เออใช้ skill สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับผมอืมแล้วก็น้องเนี่ยจะรอทักษะนะเออแปด แปดวิเนาะโอเค ก็ ค่อนข้างที่จะอู้พลังเวทโจมตีคือตีธรรมดาเนี่ยล้านแปดแล้วนะครับผมเออ แล้วก็ หูโจมตีวิธีแปดแสนพลังชีวิตเนี่ยน้องมีแค่สี่ล้านเองนะค่อนข้างที่จะเปราะบางนะครับผมของบอดี้สแลมนะ <laughs> เออโอเคอัน skill แรกนะผมเป็นการเพิ่มอัตราการใช้ทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมของพลังโจมตีเออของพลังชีวิตนะต่อหนึ่งวินะผมก็คือจะฟื้นฟูฟื้นฟูทุกหนึ่งวินะครับผมเออ ประมาณเจ็ดวินาทีนะครับผมเออโอเคส่วน skill ที่สองนะผมเป็นการยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะผมเป็นการทะลุอมตะนะผมแล้วก็ห้ามศัตรูใช้ทักษะก็ใบนั่นแหละใบให้ศัตรูแบบช็อตนะผมเวลาโดน skill น้องนะผมโอเค แล้วก็ลดระยะเวลาการเอ้ยไม่ใช่ลดระยะโจมตีของศัตรูนะครับผมเออก็คือศัตรูเนี่ย จะตีใกล้กว่าเดิมนะผมเออ แล้วก็สร้างความเสียหาย สี่พันเปอร์เซ็นต์ นะก็โคตรแรงนะผมคือมันเป็นธาตุอวยอยู่แล้วนะสำหรับธาตุไม้นะผมโอเคแล้ว skill ที่ มันฮือฮากันมากนะก็คือคนยิ่งพักพวกบวกนะครับผมเออ ก็คือโอกาสติดนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการคลิกหนึ่งครั้งนะผมเออแล้วคือน้องน่ะมาผมว่ามาอย่างมาแบบนี้ยังไงก็ยังไงก็แก้ทางแร่แร่พันแน่เลยนะผมเพราะว่าน้องน่ะมีแร่ที่น้อยมากนะผมแล้วก็ถ้าแบบว่ากดไปเนี่ยมีโอกาส คนยิ่งพักพวกมาอีกนะผมคือค่อนข้างที่จะโกงเลยนะเอออ่ะเดี๋ยวลองไปลองที่ stage หลักกันเลยละกันนะครับผมทุกคน คือด่านที่ผมจะเอามารีวิวในวันเนี้ย ซึ่งเป็นด่านที่ทุกคนก็รู้ดีนะผมสามร้อยเก้าสิบหกนะผมโอเค อ่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยว่าน้องเขาเนี่ยคือถ้าถ้าเป็นอัปเกรดธาตุเนี่ยผมก็ไม่ไม่ไม่มั่นใจว่านกมันจะตายในทีเดียวหรือเปล่านะ อ่ะเป็นการ buff กินน้ำชาหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมโอเค ปึ๊บ โอ้กินอุ๊บ buff buff บ่อยอ่ะโอเค buff บ่อยมากเลยนะอ่ะแล้ว แล้วใช้ skill โอเคโอเค อู้ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวดูหน่อยว่าและเท่าไหร่วะ อ่าโอเค อ่าถึงนี่ไหม ถึงไหมโอ้ถึงนะผมโอ้โหมันตีโคตรไกลเลย โอเค โอ้ตีไกลมากนะผม แต่ข้อเสียของน้องเขานะคือ skill ค่อนข้างที่จะช้านะครับผม อ่ะเดี๋ยวลองมาลองดูการค้นที่พักพวกหน่อยละกันนะทุกคนนะอ่าเดี๋ยวผมจะใส่เอ่อตัวสองดาวแล้วกันอ่ะใส่เบลล่าไปนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าการค้นที่พักพวกของน้องเขาเนี่ยจะติดดีหรือเปล่านะผมอ่ะโอเค อ่า อ่ะกดไปหนึ่งนะผมอ่ามานะเห็นไหมทุกคนคือเรากดทีเดียวอ่ะก็คือสุ่มเบลล่าออกมาแล้วนะกดสองทีนี่ก็มาสองครั้งเลยนะคือโอกาสติดมันเยอะมากนะสำหรับเอ่อโคราโบในรอบนี้นะผมอ่ะอ่ะกดสามไม่ติดนะโอเคแล้วเรากดห้าทีจะได้กี่รอบอ่า ไม่ติดเหมือนกันนะผม โอเค ก็คือกดสองกดห้ารอบได้สองทีนะก็ถือว่าคุ้มนะผมว่านะเนี่ยแล้วก็ติดแล้วนะเห็นไหม เออติดแล้วติดแล้วโอเค skill น้องเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกนะครับผมลึกมากเพราะว่าเป็นหูดูดิเก้าร้อย เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดอะก็แรงอะแรงไม่ว่าแม่งไกลด้วยนะผมโอเค ต่อไปผมขอลองที่ด่านสี่ร้อยแปดก่อนนะครับผมเออ อ่ะเดี๋ยวลองใน skill โค้ดที่มาพวกไปในตัวเลยละกันนะครับผมทุกคน ปึ๊บโอเคอ่ะเดี๋ยวกด auto เลยละกันนะบอสด่านหน้าค่อนข้างที่จะเยอะนะอ่ะเดี๋ยวดูว่าจะไหวหรือเปล่า ไม่มีอัปเกรดธาตุนะผมเล่นได้หรือเปล่าเออเล่นไม่มีอัปเกรดธาตุเล่นได้ไหม เล่นได้ไหม โอ้โห แม่งแรงว่ะเฮ้ย เจมเขาแอบ buff ปะวะโอ้โหถึงหน้าป้อมอ่ะทุกคน คือเนี่ยเห็นไหม แรงมาก เออผมผมไม่ได้อวยนะเว้ยแต่ว่าคือมันแรงจริงๆนะผมเนี่ย นี่ขนาดยังไม่มีเกียร์โดนแน่นอนและยังไม่มีอัปเกรดธาตุนะผมย้ำนะเป็นเกียร์ฟรีนะผมเออ คิดเอานะคนดูนะเออผมให้ทุกคนตัดสินเอาละกันนะว่าน้องเขาเนี่ย ใช้งานดีหรือเปล่านะเออ ต่อ ต่อไปผมขอไปลองเป็นด่านสี่ร้อยยี่สิบกันบ้างนะครับผมเออ คือด่านเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันลึกหรือไม่ลึกหรือยังไงนะครับผมโอเค อ่ะลุย ยังไง ปุ๊บใส่ skill โอ้โหถึงตรงนี้นะครับผมก็ คือใน map เนี่ยมัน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 เกินเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดนะเออมันเกินอยู่ละ โหแต่แม่งยิงขนาดนี้มันก็ก็ถือว่าแรงแล้วอะ เออเนี่ย โหยิงทะลุไปนู่นเลยนะผมโอ้โหทะลุจัดอะโอเคโอเค ทะลุเกินว่ะ โอ้โห อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ่าเดี๋ยวผมขอช่วยน้องหน่อยแล้วกันนะผมโอเค อ่ากด skill ปิ้ง หู ทุกคนเห็นไหมคือแม่งมาถึงตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เลยนี่ หูแรงมาก โอเค โอ้โหแต่คือแม่งจิ้มทีหายหมดเลยนะผม โอ้แต่ว่าคือน้องเขาเนี่ยมันไม่มีโดนแน่นอนไง คือถ้ามีโดนแน่นอนอาจจะตึงกว่านี้ก็ได้นี่ขนาดยังไม่โอ้โห ขนาดยังไม่มีโดนแน่นอนมึงเล่นเอาหมดเลยหรือ โอ้โหอู้หน้าป้อมเฮ้ยเกินไป โอเคครับเนี่ย ค่อนข้างที่จะเออแรงนะผมแรงมาก โอเคต่อไปผมขอเป็นด่านสี่ร้อยยี่สิบนะเอ้ยสี่ร้อยยี่สิบสองนะกันนะครับผม โอ้ ค่อนข้างที่จะโคตรแรงเนี่ยอ่าถ้า ถ้าตัวไม่โหดจริงอ่ะคือมันจะทำให้เป็นตัวเล็กแล้วก็ไม่สามารถเล่นต่อได้ เออเฮ้ยเฮ้ยยายาย โอ้โหแต่คอนแต่ต้องบอกจริงๆว่าน้องเขาแรงมากจริงๆนะผมแรงไม่ว่ามันตีโคตรไกล วัยรุ่นโอ้โห ไอ้ ยี่ตีไกลจัดถึงหน้าป้อมอ่ะคนดูอ่ะดูดูดูเนี่ย หน้าป้อมอ่ะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม โหเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดมันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอ ผมแนะนำว่าถ้าเอาน้องเขามาเล่นเนี่ยผมแนะนำว่าให้มีทีมที่ดีแต่ตีตัวเสริมทีมเสริมนะครับผมคือน้องเล่นคนเดียวไม่น่าจะไหวนะผมว่านะคือน้องค่อนข้างที่จะเปราะบางนะผมเออ โหแต่แม่งแรงจริงว่ะโอเค เป็นพระรองที่ดีมากพระรองที่แรงที่สุดเลยนะผมว่าโคตรแรงเลยว่ะโอเค ก็โอเคประมาณนี้แล้วผมก็ ผมจะไม่เอาไปลองกัน พี วี พี แล้วกันเพราะว่าเอ้ยเดี๋ยวเอาไปลองสักตางแล้วกันนะสำหรับ พี วี พี นะครับผมเออ อ่ะโอเคเดี๋ยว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  อ่ะทีมนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมใช้ combo บินนะเซตบินโอเค โอเคครับผมก็ เดี๋ยวดูกันว่าน้องเขาเล่นกับตัวทีมอื่นอ่ะมันจะไหวหรือเปล่าอ่ะปุ๊บเนี่ยคนที่พอพวกมาแล้วนะคือน้องนี่เห็นไหมคนที่มูลแอมเพอมานะผมถ้าคนสังเกตนะ อ่าคนนิ่งดีมากนะเนี่ย คือผมว่าน้องเขาต้องต้องต้องนี่หน่อยว่ะทุกคนแบบว่า อืมต้องต้องมีละต้องมีเลือดหน่อยว่ะไม่ก็หลบดีๆต้านดีๆอะไรเงี้ยมันน่าจะช่วยได้นะครับผมเออ ประมาณนี้คนดูเออ อ่ะชนะนะครับผมเพราะว่าผมมีบินดุนะครับผมเออโอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ อ่ามาซิลนะผมแห่งโคราโบสูตรลับตำรับ dungeon นะครับผมเออเกียร์เซตนี้นะก็ถือว่าผมได้รีวิวให้ทุกคนได้ดูนะผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีเซตนี้นะน่าจะมีไอเข็มฉีดยาที่ที่มันแจกมาเมื่อเดือนที่แล้วนะแล้วก็รองเท้าอะไรเนี่ยก็ใส่เราเป็นสายฟรีเราก็เล่นสายฟรีนะผมเออ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับมาซิลนะก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe ช่องทีนะครับด้วยนะแล้วก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับผมเออ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ